ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับท่านประธานครับผมขออนุญาตที่จะมีส่วนร่วมในการอภิปรายขั้นรับหลักการของร่าง ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ทั้งฉบับของคุณอรรถกรศิริลัทธยากรและก็คุณพริษฐ์วัชรสินธุครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าในการอภิปรายในขั้นรับหลักการนั้นจำเป็นที่จะต้องมีทั้งประเด็นที่เป็นข้อซักถามต่อสิ่งที่เสนอเป็นหลักการข้อสังเกตหรือข้อเสนอแนะตลอดจนความเข้าใจต่างๆว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะแก้ไขนั้นท่านสามารถตอบคำถามเหล่านี้ที่จะเป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนได้หรือไม่มิเช่นนั้นการรับหลักการก็คงจะไม่สมบูรณ์แต่ประการใดครับ ในประการที่1ครับผมคิดว่าจำเป็นต้องอธิบายให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นว่าในหลักการของการแก้ไขร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองฉบับนั้นมีหลักการที่ทั้งเหมือนกันและมีข้อที่แตกต่างกันครับร่างของท่านอรรถกรนั้นเน้นประเด็นเรื่องการแก้ไขอยู่แต่เพียง2เรื่องนะครับเป็นการแก้ไขอย่างจำเพาะเจาะจงหลักการเขียนชัดเจนครับว่าเป็นการแก้ไขข้อบังคับในข้อที่90วงเล็บ6และข้อที่90วงเล็บที่29แต่กรณีของคุณพริษฐ์นั้นเป็นการเปิดกว้างครับบอกว่าเป็นการแก้ไขข้อบังคับซึ่งอาจจะมีข้อที่ตกหล่นบกพร่องหรือจำเป็นต้องทำให้สมบูรณ์ขึ้นโดยไม่ได้ระบุแต่เพียงว่าจะเป็นการแก้ไขในข้อใดข้อหนึ่งถึงแม้ในเนื้อหานั้นจะเป็นการแก้ไขข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของกรรมาธิการเพียงหนึ่งคณะก็แล้วแต่นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่จำเป็นต้องชี้ให้เห็นครับ แต่ประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าด้วยเหตุที่มีหลักการที่แตกต่างนั้นก็จำเป็นต้องถามรายละเอียดว่าที่มาที่ไปของการเสนอแก้ไขนั้นเป็นอย่างไร กรณีของร่างของท่านพริษฐ์ครับผมคิดว่าชัดเจนตรงไปตรงมาครับว่าการแก้ไขครั้งนี้เป็นการแก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับราชการของกระทรวงทบวงกรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมซึ่งในขณะที่เรามีการพิจารณายกร่างข้อบังคับนั้นชื่อของกระทรวงอาจจะไม่สอดคล้องกับกรรมาธิการตลอดจนอำนาจหน้าที่ในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นอันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใด แต่สิ่งที่เป็นกรณีการแก้ไขของท่านอรรถกรครับเช่นกรณีของคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินและกรณีของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำที่ท่านเสนอนั้นผมก็ต้องถามว่าประเด็นในเชิงการศึกษาวิจัยประเด็นในเชิงหลักที่เรียกว่าหลักพยานหลักฐานหรือ evidence based ที่จะนำมาสู่การแก้ไขนั้นท่านใช้เกณฑ์แบบใดอย่างไร เรามีกรรมาธิการทั้งหมด35คณะนะครับแน่นอนมันต้องมีคำถามและคำตอบในตัวว่าเพราะเหตุใดหรือทำไมเราถึงเลือกที่จะแก้ไขแต่เพียง2ฉบับนี้ ต้องมีคำถามในตัวว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินนั้นเพราะมันมีพยานหลักฐานที่ยืนยันไว้ว่าสิ่งที่เขียนอยู่ในปัจจุบันนั้นไม่สามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำแต่ผมไม่ได้เห็นในการแถลงของท่านอธิกร ต้องมีคำตอบที่บอกว่าการเปลี่ยนชื่อคณะกรรมาธิการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคณะที่ 29 ซึ่งแต่เดิมพูดถึงปัญหาราคาพืชผลเกษตรนั้นมาเป็นคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำนั้น evidence base มันคืออะไรมีหลักประกันใช่หรือไม่ว่าต่อไปนี้ประเด็นเรื่องของราคาพืชผลเกษตรกรรมนั้นจะอยู่ในคณะกรรมาธิการสามัญคณะใด และมีหลักประกันต่อพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศใช่ไหมว่าปัญหาราคาพืชผลเกษตรกรรมที่ตกต่ำลงนั้น พวกเขาจะไม่ถูกละเลยแบบอดีตที่ผ่านมานั่นเป็นประเด็นที่2ที่ผมต้องถามในเชิงหลักการครับ ประเด็นที่3ท่านประธานครับ ประเด็นที่ท่านพยายามจะชี้ให้เห็นว่าการแก้ไขครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของการกรรมาธิการแก้ปัญหาหนี้สินนั้นเพราะมีความทับซ้อนกับกรรมาธิการสามัญที่มีอยู่ เช่นกรณีของคณะกรรมาธิการสามัญที่พูดถึงการพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งในสมัยที่แล้วเพื่อนสมาชิกของผมก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการคณะนั้น ฉะนั้นไอ้ความทับซ้อนตรงนี้มันอยู่ตรงไหนครับ และในเมื่อวันนี้บอกว่าทับซ้อนชี้มาชัดๆได้ไหมว่าสิ่งที่ถูกถอด ออกจากการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่บอกว่าทับซ้อนนั้นกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจท่านรับลูกแน่นอนจะเอาเรื่องนี้ไป เพราะตอนที่แก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยระบุกันชัดเจนเลยนะครับมีระดับครัวเรือนมีระดับชุมชนมีระดับพื้นที่มีระดับที่จะเป็นระดับ กลุ่มเป้าหมายต่างๆและระดับระหว่างประเทศวันนี้กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจท่านรับเรื่องนี้ใช่ไหมเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลเป็นประธานคนใหม่ท่านรับแน่ๆใช่ไหมการปัญหาหนี้สินของพี่น้องครูปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรปัญหาหนี้สินของข้าราชการต่างๆหนี้สินของประชาชนไม่ตกหล่นแล้วอะไรคือความทับซ้อนที่ท่านพยายามจะชี้ให้เห็นแล้วมันไม่หลุดหายไปในการแก้ไขการข้อบังคับในครั้งนี้นั่นเป็นประการที่3ครับ ประการที่4ท่านประธานครับ ประการที่4ก็คือในเชิงรายละเอียดของทั้งสองร่างครับ ร่างแก้ไขของท่านอรรถกรโดยเฉพาะกรณีของหนี้สินนะครับ มันมีคำหลายคำครับที่ผมอ่านแล้วยังขาดความเข้าใจเช่น เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับมันอยู่ตรงไหน ตกลงความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้เป็นเพราะ ถูกกำหนดโดยการจัดการของรัฐถูกกำหนดโดยเอกชนเป็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมแล้วนำไปสู่ปัญหาเศรษฐกิจหรือเป็นความเหลื่อมล้ำทั้งหมดทั้งมวล เศรษฐกิจก็ต้องรวมอยู่ด้วยครับข้อความไม่ครบไม่ถ้วน ผมจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าเมื่อมีการแก้ไขแล้วความเหลื่อมล้ำที่พูดถึงนั้นจะกินความไปถึงประเด็นทางเศรษฐกิจด้วย ตอนท้ายยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับตอนท้ายในร่างการแก้ไขข้อบังคับในข้อที่3วงเล็บ6ท่านบอกว่าเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ ผมไม่แน่ใจว่าท่านหมายความว่าคำนี้ขยายคำไหนนะครับเป็นการขยายคำว่าแหล่งรายได้เป็นการขยายคำว่าแหล่งรายได้ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือการศึกษาติดตามต่างๆท่านอ่านดูในร่างนะครับ แต่ ผมไม่เห็นเรื่องความเป็นธรรม ผมไม่เห็นเรื่องหลักประกันว่าพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของปัญหาที่แท้จริงในเรื่องหนี้สินความยากจนความเหลื่อมล้ำ จะอยู่ตรงไหนในสมการไม่ใช่แต่เพียงว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้ยังไม่ต้องพูดก็ได้ครับเอารับหลักการไปก่อนก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้ารับหลักการไปมีการตั้งกรรมาธิการคำเหล่านี้ต้องถูกพิจารณาหรือต้องบันทึกเจตนารมณ์ไว้ว่าการแก้ไขครั้งนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์และความเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชนความเหลื่อมล้ำความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศตามมาครับนั่นเป็นผลพลอยได้จากความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่กว่า ประการที่4ในขณะเดียวกันครับในข้อที่29วงเล็บ29ของข้อ90ที่พูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำครับ ผมก็พยายามอ่านครับว่าเราพูดถึงการแก้ไขผลกระทบทางน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคขอเวลาท่านประธานนิดนึงครับอภิปรายท่านเดียวเลยครับเพื่อการอุปโภคบริโภคครับ แต่ประเด็นที่เราพูดกันทั้งวันเมื่อวานเช่นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุทกภัย อยู่ตรงไหนครับ ถ้าจะบอกว่าอยู่ในการแก้ไขในคณะกรรมาธิการสามัญที่เรียกว่าปภ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านก็อาจจะพูดได้แต่ผมคิดว่าในเมื่อเราพูดถึงการบริหารจัดการน้ำท่านใช้คำเองนะครับว่าแบบทั้งระบบครบวงจร แต่ท่านเขียนตอนท้ายแต่เพียงการแก้ไขผลกระทบทางน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคไร่น้ำเค็มเอาไหมครับเดินเรือเอาไหมครับพี่น้องชาวอ่างทองที่วันนี้น้ำท่วมอยู่ที่ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบานเอาไหมครับ ในร่างแก้ไขผมคิดว่าถ้าจำเป็นต้องบันทึกเขาเขียนให้ถึงนั่นเป็นประการที่4ครับท่านประธานครับ ประการที่5ท่านประธานครับ สิ่งที่ควรจะทบทวนมากที่สุดครับไม่ใช่แต่เพียงการทบทวนแต่เพียงกรรมาธิการ3คณะครับ ร่างของคุณพริษฐ์พูดถึงการทบทวนการแก้ไขข้อบังคับทั้งหมด ผมคิดว่าหากมีการรับหลักการและคณะกรรมาธิการที่จะมีการตั้งจะกรุณา ท่านช่วยตั้งข้อสังเกตหรือพิจารณาทบทวนเผื่อในอนาคตได้ไหมครับ ผมยกตัวอย่างแค่คณะเดียวครับก็คือกรณีของคณะกรรมาธิการที่ว่าด้วยกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศ ซ้อมท่องชื่อไว้ก่อนครับองค์ประกอบมันเยอะพอดีไปนั่งอยู่ในคณะนั้น 7 องค์ประกอบด้วยกันครับผมไม่แยกหรอกครับความหลากหลายทางเพศท่านประธานไม่แยกหรอกครับ แต่ผมเคยศึกษาและเสนอต่องานวิจัยต่อสถาบันพระปกเกล้าครับ แล้วผมก็บอกว่าในหลายประเทศนั้นเขาเน้นว่าประเด็นเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศ หรือ gender equality เป็นเรื่องสำคัญ ระหว่างเพศไม่ได้แค่ชายและหญิงนะครับระหว่างเพศไม่ใช่แค่คู่ใดคู่หนึ่งระหว่างเพศไม่ใช่แค่คนสองเพศเท่านั้นแต่กำลังจะพูดถึงทุกคนแล้วมันมีตัวชี้วัดระหว่างประเทศเยอะแยะไปหมดเลยครับ ผมคิดว่าต้องถึงเวลาสักทีที่ประเทศไทยอาจจำเป็นต้องพูดถึงการตั้งกรรมาธิการสามัญที่ติดตามประเด็นเรื่องของความเสมอภาคระหว่างเพศวันนี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะพูดถึงได้แต่ผมคิดว่าในการรับหลักการและการเขียนรายงานท่านอาจสามารถตั้งข้อสังเกตได้หรือมีการทบทวนกันในอนาคตว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรฉะนั้นในภาพรวมท่านประธานครับผมคิดว่าแน่นอนครับการแก้ครั้งนี้เป็นการแก้เล็กเพื่อตอบโจทย์ต่อการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นผมไม่ติดใจเพียงแต่ตั้งคำถามบางประการและตั้งข้อสังเกตบางประการซึ่งหากมีการตั้งกรรมาธิการต่อก็อยากให้กรรมาธิการได้รับประเด็นเหล่านี้ไปพิจารณาต่อครับ ผมรับหลักการการแก้ไขข้อบังคับทั้งสองฉบับขอบคุณท่านประธานครับ